สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ในนามหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ วันนี้จะไปส่งมอบนะครับ ด้านหลังนี้เลย เป็น Toyota Vigo 2.5 นะครับ คันนี้ลูกค้าไม่ได้มาดูรถอีกเหมือนเดิม ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว ไปพร้อมกันเลยนะครับ กับลูกค้าที่จังหวัดร้อยเอ็ดไม่ได้มาดูรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ออกไปดู ไปชมกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ไปเลยครับ พร้อมกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การเดินทางไปส่งมอบนะครับ เจ้า Toyota Vigo 2.5 นะครับคันนี้ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ตอนนี้ผมจะไปส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้นะครับ ร้านเรากำลังปรับปรุงใหม่นะครับ ในนามหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงร้านใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดหลังปีใหม่ก็แบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เร็วๆนี้สำหรับคันนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo 2.5 นะครับ ลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถอีกเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้ามั่นใจโอนมัดจำมา 5,000 บาทนะครับ แล้วให้ผมจัดไฟแนนซ์ให้ อันนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะไปส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ กับ Toyota Vigo 2.5 ตัว G นะครับคันนี้ นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ออกเดินทางกันเลยนะครับ วันนี้มีอะไรไปฝากลูกค้าบ้างนะครับ ที่สำคัญเลยขาดไม่ได้นะครับ ผู้สนับสนุนหลักคือปลาร้าแม่ธิดานะครับ ไปส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับกับคลิปนี้นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สำหรับวันนี้นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ไปส่งมอบกันเลยครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ ผู้ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ช่องทาง YouTube แล้วก็เพจนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดไม่ไกลมากจากสารคามนะครับ
แฟนเพจแล้วบอก
คิวส่งวันนี้นะครับ ใกล้ๆเองนะครับ วันนี้นะครับลำดับแรกเลยขอมอบนะครับ เสื้อเป็นที่ระลึกนะครับ มี2ตัวนะครับ ให้ทั้งใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ วันนี้เสื้อให้พี่ทั้งสองนะครับ อันนี้ก่อนเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ ทางร้านเราไม่มีจำหน่ายนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีจะจำหน่ายซื้อรถแถมปลาร้านะครับ ตอนนี้ซื้อปลาร้าแถมรถนะครับ แม่ธิดานะครับ ผู้สนับสนุนหลักนะครับ วันนี้ก็มอบให้แสบบ่แสบกติชมไปได้ในคอมเมนต์เลยนะครับพี่นะครับ อันนี้มอบให้ก่อนนะครับ อันนี้สองอย่างนะครับ
FC เจ้าเด้นั่น FC เจ้าเด้
อันนี้เป็น FC ที่ติดตามมานานนะครับ ตั้ง2 ปีแล้วนะครับของ
ไว้ใจเจ้าเด้จึงซื้อรถ
นะครับ ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับ จริงหรือไม่วันนี้มาฟังกันเลยนะครับ
เออ
พี่เป็นไงบ้าง ที่ติดตามมา เป็น
มักหลาย
มั่นใจเต็มที่แหละครับเพราะว่าตัดสินใจซื้อ
เออ
ถือว่าดีละถือว่าบ่ต้มบ่ตัวละครับ
<laughs>
ถือว่าได้ตัดสินใจซื้อ
อันนี้ลูกค้าโอนมัดจำไปเท่าไหร่
5,000 บาทครับ
นะครับ ส่วนแฟนบอกว่าเขาจะไม่โกงเหรอ <laughs> เป็นไงพี่โกงไหมเขาเนี้ยเขาบอกไงตามความจริงไหมผมก็เอาตามความซื่อสัตย์เลยครับ ลูกค้าคือรถผมบอกเลยว่าถามว่ารถสภาพโอเคไหมโอเค
เออ
เคยทำสีไหมเคยทำสีมาบ้างนะครับ สภาพโครงสร้างเดิมไหมโครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่จมน้ำตามรายงานเลยทุกอย่างนะครับ ถ้ารถไม่ตรงตามกรณีอย่างที่ผมไปส่งที่ไหน ลูกค้าสามารถปฏิเสธรับรถได้นะครับ อยากให้ฝากให้ร้านหน่อยพี่ทั้งสอง
ซื้อร้านหยัง
ถามว่าขยับไปให้พี่ได้ยินหน่อย
บอกแม่
ชื่อร้านว่านิพนธ์ออโต้คาร์
ว่ารถ
สโลแกนที่ว่า
ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
นี่นะครับคือ FC แท้นะครับเนี่ย
FC เจ้าอีหลีเด้อ
อันนี้มันหนักนะเดี๋ยวพี่ต้องซื้อให้ก็ได้ คันนี้นะครับ ลูกค้าอำเภอศรีสมเด็จ พี่เขาไม่ได้ไปดูรถ พี่ติดงานทำงานอย่างเดียวนะครับ ผมก็เลยจัดการให้เลยนะครับ พี่โอนมัดจำไปบอกว่าอยากได้คันไหนคันวันที่ผมส่งมอบส่งดูรูปให้คนละแบบใช่ไหม วันนั้นเป็นล้อแม็กแต่งที่ไม่ชอบล้อแม็กเดิมๆนี่ครับล้อแม็กเดิมโรงงานสำหรับคันนี้ทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจอยากได้รถมือสองนะครับ กดติดตามไว้ได้ในช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์
พี่ พี่ผู้สนใจ
YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับ คันนี้ก็อยู่กับคำคูณคำคูณนะครับ
พี่ไว้ใจเนาะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าไปส่งกันไหนอ๋อพรุ่งนี้อำเภอคงนะครับ วันนี้101พรุ่งนี้ไปอำเภอคงอาทิตย์หน้าลพบุรีนะครับ
โอ้
แล้วก็กาฬสินธุ์นะครับ ติดตามกันไปนะครับ ว่าจะไปส่งกันอีก ยังเหลืออีก4คันนะครับ ที่ยังไม่ได้ส่งตอนนี้รอติดตามกันครับ ขอบคุณนะครับ